หรือว่ากินไร อึดอัดใช่ปะใช่อึดอัดตัวเองเหมือนกัน เดี๋ยวจะ อุ่นกับข้าวแล้วจ้ะผัดฟักทอง เอาแฮมลงไปประมาณนี้ หั่นซอยแนวเฉียงยาวๆหั่นเหมือนคนอื่นไม่หั่น แล้วก็ผัดผงกะหรี่ ผงกะหรี่ <laughs> ทำบ้านใหม่ก็แค่ทำสิ่งทำอะไรธรรมดายังไม่ได้ปูอะไรอ๋อ เลยไปไม่ถึงร้อยเมตรมีตลาดเนี่ยแม่บอกก็เลยจะเปิดแข่งเลย ดำมาเองจากตลาดบางแค <laughs> เนี่ยอย่างงี้ แล้ว พอดีมันเลอะนะจ๊ะ เดี๋ยวมันเลอะหน้านะจ๊ะต้องทิ้งนะจ๊ะ ให้ดู ซื้อ รวยจริงล่ะ ไม่รวยหรอก มันจะขมๆนะเนี้ยเวลาเข้าปากแต่ว่า ดีกว่าหน้าอยู่นะ ดีกว่าหน้า มันจะแปรงฟันเลยใช่ไหม ใช่เลย เพื่ออะไร เพื่อจะบอกว่าหน้าเราดีมาก สวัสดีหลังมือละ ขี้เละคุ ถ้าไม่ฉีดนี้เปลืองแน่เลย โลชั่นนะเป็น acne lotion แบบน้ำ ฉีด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 ที่หน้า สนับสนุนโดยน้ำดื่มตาซุ้ง น้ำดื่มตาซุ้ง จะบอกว่ากินแฮมมาทางกะลี อร่อยมาก อะไรฝากบอกอะไรนะ ผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองมักจะสวยเสมอ ยันหุง ช่วยได้ค่ะ มักจะสวยเสมอ ใช่ปะ มั่นใจในตัวเองไง มั่นใจในสันดานของตัวเองเหรอ หรือว่ายังไง มั่นใจในความดีต่างหากทุกวันนี้มั่นใจในความดีที่มีอยู่ ที่ทำมาโดยตลอดชีวิตที่เกิดมาเนี่ยมั่นใจถึงได้เป็นผู้นำ เข้าใจปะ ไม่ใช่มั่นใจว่าอะไรแต่ทุกวันนี้มั่นใจว่า ดีและฉลาดด้วยไง ฉลาดด้วยดี ดีฉลาดด้วยดีดิดีดี ดีดีด้วยฉลาดด้วยดีดีเอออะไรวะ <laughs> เข้าใจไหมด้วยดี ฮะ ฮะ ดีดีด้วยดี ฉันเออไม่รู้ฉันทำไมหน้ามันเป็นสิวในตัวเธอ พอขายครีมเงี้ยคิดถ้าครีมดีไม่จริงนะ จะมาเห็นเขาใช้อะไรก็อยากใช้ตามบ้าง แล้วหน้ามันสวยด้วยครีมอะไรเนี่ย ชวนนี่เหรอ เอากี่ตัวเดียวอันนี้ใช่ปะให้พูดถึงครีมตัวนี้ใช่ปะ เนื้อค่อนข้างแน่นไปนิดนึง เนื้อแน่นมากแต่ใช้มาถึงขนาดนี้แล้วนะจ๊ะ แน่นมากนะจ๊ะ แล้วก็มาแต่กลิ่นแบบดีอะชอบกลิ่นมันอะอะถ้าจะเจอใจ อืมก็โลชั่นมันแพงสองร้อยเก้าบาทเฮ้ยไม่ใช่ถูกเว้ยแพงนะเว้ย เจอสมชายอะแทนน้ำแร่อะน่าจะใสกิ๊กเลย จริงดิแล้วก็เซเว่นอันนั้นไม่ค่อย work อะไอหอยทากก็ยังไม่ work เท่าไหร่อะเหมือนยังแบบ ยังไม่ทำให้ผิวดีอะ เดี๋ยวผมฉันนานจะสวยกว่านี้แกว่ามันละ